หากมีอาการแบบนี้มีทางเดียวคือพบแพทย์ อาการของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดในสมองจะมีความรุนแรงแตกต่างกันออกไปตามสภาพของร่างกาย และขึ้นอยู่กับบริเวณที่เซลล์สมองได้รับความเสียหาย อาจเกิดขึ้นทันทีทันใด หรืออาจใช้เวลานานหลายชั่วโมง หากมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง วูบ หมดสติ กล้ามเนื้ออ่อนแรง สันนิษฐานว่า อาจเป็นโรคหลอดเลือดในสมอง ต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็ว เพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาต หากมีอาการยิ้มไม่ได้ หน้าชาครึ่งซีก แขนขาไม่มีแรง ควรรีบพบแพทย์ภายใน 1-2 ชั่วโมง เพราะอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดในสมอง ผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดในสมองจะมีอาการคือ รู้สึกชาตามตัวหรืออวัยวะ แขนขาอ่อนแรง ขยับตัวไม่ได้ เป็นอัมพาตครึ่งซีก ใบหน้าบิดเบี้ยว มุมปากตก น้ำลายไหล กลืนลำบาก พูดลำบาก พูดติดขัด สื่อสารไม่ได้ สับสนมึนงง เสียสมดุลการทรงตัว และการเคลื่อนไหวร่างกาย เดินลำบาก เดินเซ ขยับแขนขาลำบาก มีปัญหาในการมองเห็น สายตาพร่ามัว เห็นภาพซ้อน เวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ในบางรายอาจเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าอาการเหล่านี้อาจเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ จากความเครียด หรือทานอาหารได้น้อย จนทำให้ไม่ยอมไปพบแพทย์ ดังนั้น เมื่อมีอาการเกิดขึ้นไม่ควรนิ่งนอนใจ ควรรีบไปพบแพทย์ทันที เพื่อเข้ารับการรักษาได้ทันที เพราะไม่เช่นนั้นแล้วอาจเสี่ยงต่อการเสียชีวิต แต่หากวันนี้คุณยังไม่พบอาการเหล่านี้ ก็ไม่ควรที่จะเพิกเฉยในการดูแลสุขภาพของตัวเอง เพราะโรคนี้ไม่เกิดสัญญาณเตือนมาก่อน เมื่อเกิดอาการแล้วอาจจะสายเกินแก้ ใส่ใจดูแลสุขภาพกันสักนิด อาจใช้สมุนไพรบำรุงและรักษา ซึ่งไม่เกิดผลเสียใดๆกับร่างกายเลย แต่จะช่วยให้เซลล์ในร่างกายได้รับการฟื้นฟู
หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube